แต่ว่าช่วงนี้เราไปติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศกับ Virtual Reporter Power by AIS 5G กับคุณนิวณัชชาค่ะ
ครับ
สวัสดีคุณทุกคนคุณรพีพันธ์รวมไปถึงท่านผู้ชมด้วยนะครับไปดูสถานการณ์ในต่างประเทศครับเป็นเรื่องราวที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่เกิดอีกแล้วตำรวจในเมืองบัลติมอร์ของสหรัฐกำลังเร่งตามล่ามือปืนหลังเกิดเหตุการณ์กราดยิงที่งานปาร์ตี้ริมถนนทำให้มีผู้เสียชีวิต2รายเจ็บ28รายครับเหตุรุนแรงจากอาวุธปืนครั้งล่าสุดนี้เกิดขึ้นที่ย่านบรุกลินโฮเมสครับที่เมืองบัลติมอร์ของสหรัฐเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งของวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่นครับขณะนี้ประชาชนหลายร้อยคนมาร่วมงานปาร์ตี้ริมถนนที่ชื่อว่า Brooklyn Day ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าเขาได้ยินเสียงปืนเนี่ยดัง 20-30 นัดระบุนะครับชัดเจนว่าตำรวจบอกมีผู้เสียชีวิต2รายครับก็คือหญิงวัย18 1รายชายวัย20 1รายเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับสำหรับชายวัย20 ปีนะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีก28รายซึ่ง3คนใน28รายนี้อาการวิกฤตครับแต่ยังไม่มีการจับกุมผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุและตำรวจกำลังหาทางระบุตัวผู้ต้องสงสัยและเหตุจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้โดยขณะนี้ไม่มีข้อมูลใดๆเลยที่เกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาเจ้าหน้าที่พึงเรียกร้องประชาชนครับช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยด้านของนายแบรนดอนสกอตครับนายกเทศมนตรีในเมืองบัลติมอร์ก็บอกว่านี่คือเหตุการณ์อันน่าเศร้าที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยและยิ่งเน้นย้ำถึงผลกระทบในความจำเป็นต้องจัดการเรื่องอาวุธปืนที่ผิดกฎหมายซึ่งมันมีมากเกินไปครับเหตุกราดยิงล่าสุดนี้มีขึ้นขณะที่หลายชุมชนทั่วสหรัฐเริ่มจัดงานเฉลิมฉลองวันชาติครับซึ่งก็ตรงกับวันที่4 กรกฎาคมและเป็นเหตุกราดยิงครั้งที่337ในอเมริกาปีนี้แล้วครับ จาก อเมริกาครับเราข้ามไปดูฝรั่งเศสกันหน่อยนี่ก็วุ่นวายเหมือนกันครับมีเหตุการณ์จลาจลในฝรั่งเศสครับยังไม่มีท่าทีว่าจะจบลงล่าสุดนี้มีการบุกบ้านนายกเทศมนตรีจนทำให้ภรรยาและลูกบาดเจ็บด้วยนะครับล่าสุดยายของเหยื่อนะครับที่ โดนตำรวจเนี่ยใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงเสียชีวิตเนี่ยต้องออกมาห้ามปรามครับที่บ้านพักของนายวินเซนต์ชองบรุนนะครับนายกเทศมนตรีเมืองเลโฮสครับทางตอนใต้ของกรุงปารีสถูกรถยนต์คันหนึ่งพุ่งชนประตูบ้านครับขณะที่ภรรยาและลูก2คนวัย5ขวบและ7ขวบนอนหลับอยู่ภายในนะฮะและเมื่อเวลาประมาณ 1:30 นของวันอาทิตย์เนี่ยผู้ประท้วงจุดไฟเผารถยนต์เมื่อรถผ่านเข้าประตูไปได้และในขณะที่ภรรยาและลูกพยายามวิ่งหนีผู้ประท้วงยิงดอกไม้ไฟเข้าใส่ครับทำให้เธอขาหักลูกบาดเจ็บครับชองบุญทวีข้อความด้วยความโกรธแค้นมากครับบอกว่าเมื่อคืนนี้มีการล้ำเส้นอย่างน่าสะพรึงกลัวและน่าอัปยศบ้านของผมถูกโจมตีและครอบครัวของผมตกเป็นเหยื่อของความพยายามฆาตกรรมเจตนารมณ์ของผมที่จะปกป้องและรับใช้สาธารณรัฐจะยิ่งมุ่งมั่นไปมากกว่าที่เคยเป็นมาผมจะไม่ยอมจำนนนอกจากนี้เขาระบุด้วยนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความพยายามฆาตกรรมของพวกขี้ขลาดครับ ส่วนยายของนายนาเฮลเป็นวัยรุ่นชายนะครับ 17 ปีที่ถูกตำรวจยิงเสียชีวิตเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อฝรั่งเศสครับเขาเรียกร้องให้กลุ่มผู้ประท้วงที่ใช้การตายของนายเฮลเป็นข้ออ้างหยุดได้แล้วครับคุณยายบอกว่าครอบครัวของเธอต้องการความสงบลูกสาวของฉันก็คือแม่ของนายเฮลเนี่ยไม่มีความหวังอะไรเหลือแล้วครับเธอไม่อยากจะมีชีวิตอีกต่อไปการก่อจลาจลในครั้งนี้ถือว่าเลวร้ายที่สุดภายใต้การดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีมาริโอมาครงครับนับตั้งแต่เหตุประท้วงของกลุ่มเสื้อกั๊กเหลืองครับเมื่อปี 61 ล่าสุดเนี่ยทางประธานาธิบดีมาครงตัดสินใจเลื่อนการเดินทางไปยังเยอรมันเพื่อจัดการกับวิกฤตดังกล่าวส่วนรัฐบาลหลายประเทศทั้งชาติตะวันตกจีนรวมถึงไทยก็ประกาศเตือนพลเมืองของตนนะครับให้มีการเพิ่มความระมัดระวังเหตุการณ์ไม่สงบที่เกิดขึ้นหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีการชุมนุมพร้อมกับติดตามข่าวสารและตามคำแนะนำทางการฝรั่งเศสอย่างเคร่งครัด นี่คือ 2 สถานการณ์ 2 ประเทศที่มาฝากกันในช่วงของ Virtual Reporter Power by AIS 5G ครับ